สวัสดีครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ครัวบ้านไทรน้อยครับ เป็นร้านอาหารที่กำลังได้รับความนิยมในโลกออนไลน์มากๆเลยนะครับ ตอนนี้มาแรงมากๆครับ เดี๋ยวผมนะครับจะพาทุกท่านไปดูบรรยากาศข้างในนะครับ ว่าจะสวยงามและอาหารน่าทานขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ เพื่อนๆสามารถนะครับเลี้ยวรถเข้าไปจอดที่บริเวณหน้าร้านนะครับ หรือว่าจอดที่ด้านนอกริมถนนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับไปรับบัตรคิวนะครับ ตรงโต๊ะบริเวณนี้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆนะครับก็สามารถมาดื่มด่ำกำซาบได้กับรสชาติกาแฟที่อยู่บริเวณหน้าร้านนะครับ ทางร้านนะครับก็จัดโซนให้เพื่อนๆนั่งดื่มนะครับ กาแฟหลากหลายรสชาตินะครับ คาปูนะครับ เอสเปรสโซ่ ลาเต้มีมากมายนะครับ ให้นั่งรอบริเวณด้านหน้านี้นะครับ แล้วก็มีโซนที่นั่งสวยๆนะครับร่มรื่น ให้เพื่อนๆได้เลือกพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ ถ้าอยากได้คิวแรกๆนะครับ มาถึงแล้วได้นั่งเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนมาประมาณ 9 โมงตรงนะครับ แต่ว่าถ้าเลย 10 โมงไปแล้วนะครับ ก็จะเริ่มรอคิวประมาณชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านมากี่ท่านกี่คน หรือว่ามาเป็นคู่ด้วยนะครับ เมนูแนะนำของที่นี่นะครับ ก็จะเป็นขาหมูเยอรมันนะครับ รสชาติก็อร่อยดีครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ ส่วนของหวานนะครับก็จะเป็นโรตีภูเขาไฟนะครับ ภูเขาไฟลูกใหญ่ๆที่เพื่อนเห็นอยู่อย่างนี้นะครับ ส่วนอาหารอื่นๆก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ น่าทานเยอะทีเดียวครับ จะสั่งมาเป็นอาหารจานเดียวนะครับ แล้วนั่งชิลๆนะครับ ทางร้านก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าทางร้านไม่ได้จำกัดเวลาแต่อย่างใดนะครับ ก็สามารถนั่งดูบรรยากาศแล้วก็กินลมไปได้เรื่อยๆนะครับ ผมก็เห็นหลายโต๊ะเหมือนกันนะครับ ที่สั่งข้าวผัดจานเดียวแล้วก็มานั่งยาวนะครับ ทางร้านก็ไม่มีใครมาไล่แต่อย่างใดนะครับ
มาแล้วครับของเราครับผม ต้มยำ
รสชาติต้มยำก็ถือว่าทำได้ไม่เลวครับผม ส่วนปูผัดผงกะหรี่และอาหารอื่นๆก็ทำได้โอเคเลยครับผม ก็ไม่ได้ถึงกับแย่นะครับ แต่ว่าที่เหนือชั้นก็คือเรื่องบรรยากาศเนี่ยนะครับ
มีห่านด้วยนะครับโอ้โหน่ารักมากนะครับดูดิครับ สามารถมาเล่นกับห่านแล้วก็ถ่ายรูปเก๋ๆได้ด้วยนะครับผม ห่านก็ไม่จิกไม่กัดแต่อย่างใดนะครับแต่อย่าไปกวนเขาแล้วกันนะครับนี่ครับ เจ้าของเสื้อห่านคู่ตัวจริงนะครับมาเองนะครับ พร้อมกับเสิร์ฟอาหารด้วยเรือที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับบรรยากาศของร้านนี้น่านั่งไหมล่ะครับ ร่มรื่นสงบแล้วก็ธรรมชาติดีนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ร้านไว้ให้ตรงนี้นะครับ แนะนำให้มา 9 โมงก็จะได้โต๊ะนั่งชัวร์ๆครับ แต่ว่าถ้าเลย 10 โมงก็อาจจะต้องรอคิวมา 1-2 ชั่วโมงนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านได้ความรู้และเพลิดเพลินจากคลิปนี้นะครับ หากชอบก็กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ